เอ้ย yo what's up สวัสดี Smasher ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ผม BBQ Gamer ก็จะพาทุกคนมาสนุกกันในโหมดใหม่นะครับ โดยโหมดนี้ก็มีชื่อว่า Arcade Survival นะครับรายละเอียดสนามประลองนั่นก็คือสวนน้ำจระเข้เป็นแมตช์กลางวันนะครับสำหรับใครที่เก็บค่าหัวได้มากที่สุดเนี่ยเก็บแตงโมได้เยอะที่สุดก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะฮะ โดยโหมดนี้นะครับลักษณะการเล่นมันจะเหมือนกับโหมดเก็บเกี่ยวแบบเดียวนะครับที่เขาให้เราเก็บถั่วนะฮะแต่ว่าในโหมดนี้ก็จะเป็นการเก็บแตงโมแทนนะส่วนแตงโมนะครับมันก็จะสุ่มออกมาเป็นช่วงๆนะครับแล้วก็แตงโมนะครับมันจะมี2แบบด้วยกันนะครับแบบเป็นลูกใหญ่นะครับก็จะได้แต้มเยอะแต่ถ้าเป็นแบบซีกแบบครึ่งนึงเนี่ยก็จะได้แต้มน้อยรองลงมานะฮะโดยจุดเด่นอีกจุดหนึ่งในโหมดนี้นะครับระหว่างที่เราเล่นเก็บแตงโมแล้วก็โจมตีกับศัตรูไปด้วยเนี่ยมันจะมีรถนะฮะออกมาจากไอสนามประลองอ่ะชนเรานะครับทำให้ตัวเราเนี่ยได้รับ damage แล้วก็เสียจังหวะไปนะครับแต่ว่า damage มันจะโดนไม่แรงนะครับหลักๆเลยรถนี้มันก็จะทำให้เราเสียจังหวะและก็เป็นการสร้างความท้าทายให้กับตัวเราด้วยนะครับผมซึ่ง legend ที่เหมาะกับเล่นในโหมดนี้นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวที่พลิ้วๆหน่อยอย่างเช่นเรสโนนะครับ ถ้าหากทุกคนพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลุยกันเลยครับ บุ้มโอเคเข้ามาแล้วผมก็พานอนอลิสนะฮะมาเล่นเป็นตัวแรกเลยนะ คือผมจะไม่เน้น damage ไง จะไม่เน้น damage เราจะเก็บแตงโมนะครับให้เขาบู๊กันไปนะ รู้สึกว่าใครที่แบบยังไงอะ โอ้ยอย่ามาตีผมดิ อย่ามาตีผมดิครับรอแตงโมก่อนรอแตงโมก่อน เอ้ยไคเซอร์มันเอาไหมอะ หวดโอ้โห เข้าไปเจอปีเตอร์ครับใช้ skill ใส่เราเลยนะ เฮ้ยรถมันมารถมา โอเคเก็บของ เก็บก่อน มาใครเข้ามาตรงนี้โดนหมดอ่ะ เข้ามาดิโดนหมดอ่ะ โอ้ยถอยก่อนครับ รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี <laughs> ให้เขาชุลมุนกันไปแต่พวกเขานะฮะโอ้โหโอ้ยเจอไคเซอร์ว่ะเจอไคเซอร์ว่ะ อ้าว ultimate ไปไหนอะไคเซอร์ หวัดดีพวกโอ้ย ต้องเอาไคเซอร์ก่อนโอ้โห บึ้มเอาแตงโมครับเอาแตงโมครับไม่สนไม่สนไม่สน นี่จะทำผมเหรอทุบออกไปดิ นี่วืดไปดิครับ หลบหลบแบบกระเทพโอ้โห เฮ้ยไคเซอร์มันได้27ลูกแล้วเหรอ27แต้มแล้วเหรอ เฮ้ยไคเซอร์มันอยู่ตรงไหนอะ ผมไปหาไคเซอร์ก่อน อ้าวนั่นไง นี่ ไคเซอร์ไคเซอร์ไคเซอร์ ไคเซอร์ทุบมันออกไป เฮ้ย เฮ้ยต้องเอาไคเซอร์อะ ต้องเอาไคเซอร์อะ โอ้ไม่โดนไคเซอร์นะฮะ เอาแล้วลาวี่ได้แล้วเหรอ ลาวี่ได้อีกตัวเหรอ เก็บก่อน โอ้ my god ทำไมมันทำร้ายผมอย่างนี้ เฮ้ยเราได้อันดับ4แล้วนี่ว่า ทุบไปดีครับเรียบร้อยครับไคเซอร์ตัวนี้ นี่หวดไปดิ โอ้ย โดนไปดิครับ โดนไปดิครับ ไอ้ไคเซอร์มันได้อีกแล้ววะ โอ้ยเข้า <laughs> โดนไคเซอร์ยัดมาโดน ultimate ลาวี่ต่อ อะไรวะเนี่ย อ่ะ หวดไปดิหวดไปดิแล้วเก็บมา ไคเซอร์มันยังได้อยู่อะ เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ โอ้โหไม่ทันนะฮะ เอ้ยได้ที่3ไปนะครับแหม ไอ้พวกนี้นี่มันโจมตีกันยังไงวะเนี่ยทำไมไม่เล่นไอ้พวกที่ได้อันดับ1นะครับเราก็จะได้อันดับ1แทนนะฮะ โอเคก็ได้อันดับ3ไปครับบวก5แต้มนะฮะบทนี้ผมบอกเลยว่าหลายๆคนยังเล่นไม่เป็นกันอยู่นะฮะจากที่ผมได้ลองไปเล่นดูแล้วนะฮะคือส่วนใหญ่เขาจะโจมตีกันมั่วๆแล้วก็ไม่ค่อยได้เก็บแตงโมด้วยเท่าไหร่นะฮะผมเอาเรดไปอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับไปเล่นกันอีกสักเกมสิโหมดนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครแตงโมหมดก่อนนะฮะก็จะตายด้วยนะ เราจะไม่โจมตี เราจะไม่โจมตีแต่เราก็โจมตีแล้วแต่เราพลาดครับสับไปดีครับ เก็บก่อนครับเก็บก่อน หนีหวดไปดีครับ ลาวี่ทำไมมันเล่นผมมา สับไปดีไคเซอร์ตัวนี้ขอก่อน โอ้ย หนีหวดไปดีครับโอ้ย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  เฮ้ยทำไมผมหายตัวแล้วมัน skill หายอ่ะ แตงโมแตงโมอยู่ไหน เก็บมาครับ ตรงนี้มีคนกำลังจะตาย เอ้ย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  โอ้โห พุ่งออกนอกสนามไปเลย ฮุกเหรอฮุกเหรอ สับไปดิ สับไปดิได้ครับได้ครับได้อยู่ได้อยู่ มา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  นี่หวดไปดีครับ โอ้ my god โอ้ my god นี่หวดไป ทุบออกไปดิทุบออกไปดิ ทุบออกไปดิโอ้ยเจอ ultimate เฮ้ยปีเตอร์มันขึ้นมา ถอยก่อนถอยก่อน สับไปดิพวก โอ้ไคเซอร์มันอย่ามาเล่นผมดิ คุณอย่ามาเล่นผม หวดมันออกไป เราอยู่ที่2อยู่นะครับตอนนี้นะ โอ้ เฮ้ยมาที่3แล้วเหรอโอ้โห รถไฟ จะมาทำร้ายผมไหมเนี่ย หนีมาเกิดใกล้เราครับสุดยอดไปเลยพวกพี่เฮ้ยอย่าตกเฮ้ย โอ้ยเกือบ อ้าว ผมจะพุ่งไปเมื่อกี้อ่ะ โอ้ย ไอ้หล่นไปที่3แล้วเหรอโอ้โหปีเตอร์เขาได้อันดับ1ฮะ หวดไปดิพวก หนี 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 โอ้ย ตบไปตบไป ตบไป เอ้ยได้ที่3อีกแล้วเหรออะไรเนี่ยนี่ขนาดเราเอาตัวพริ้วๆมาแล้วนะยังเก็บไม่ได้เยอะเท่าปีเตอร์เลยอะตัวต่อไปเอาตัวไหนดีครับตัวพริ้วๆอีกสักตัวหนึ่งเอาสโนว์ไปละกันนะครับมาดูกันว่าแมตช์นี้เราจะได้อันดับ1หรือเปล่านะ คือมันเป็นโหมดที่ชุลมุนกันมากไง สำหรับคนไหนที่อยู่อันดับ1เนี่ยนะฮะ เขาจะมีอะไรอ่ะเขาเรียก มันจะขึ้นเป็นเป้าที่ศัตรูนะครับที่ตัวเราแทนนะฮะเฮ้ยอลิส สวัสดีน้องอลิสทำอะไรเนี่ยอลิส เฮ้ยรถมารถมารถมาเก็บก่อนครับ เก็บครับ นี่สับไปดิพวก โอ้ยโดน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  ถอยก่อนอย่ามายุ่งกับผม อย่ามายุ่งกับผม ผมหวดหมดนะ นี่แฟร์เหรอ เรียบร้อยอะแฟร์ เฮ้ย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  แตงโมแตงโม เก็บมาแล้วครับเก็บมาแล้วครับ นี่หวดไปดีครับ เก็บมาอีกแล้วครับผมโอ้โห ultimate นะฮะ นี่หวดไปดีครับเรียบร้อยครับ เฮ้ย ultimate มันมา ถอยก่อน สับไปดิ เฮ้ยเฮ้ยแตงโมแตงโม โอเคสวยครับสวยครับ เก็บเก็บเก็บ ถอยก่อน เฮ้ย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  โอเคสวยอยู่ครับสวยอยู่ ได้เราอีกแล้วครับ เก็บไป นี่หวดไปดีครับจะเล่นผมเหรอไม่ง่ายแล้วเว้ย เก็บเลื่อนมาครับนี่เลสอีกตัวหนึ่ง สับไปดีครับ เฮ้ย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  นี่ เอาก่อนเอาก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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  โอ้โห <laughs> นี่แต้มผมห่างเลยเหรอ86แต้มเลยเหรอ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้โหสุดยอดมากครับจังหวะนี้ต้องเล่นงานฮุกก่อนฮะโอ้โห สับไปดิครับ นี่เรียบร้อยครับฮุก เฮ้ยตรงกลางตรงกลางตรงกลาง ได้แล้วครับ เฮ้ยเขากำลังชุลมุนกันอยู่เลย เฮ้ยมันโจมตีกันมั่วมากครับตรงนั้น มาดิใครเข้ามาหาผมอะ หวดหมดนะ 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 ไม่ตายด้วยเหรอ สับไปดิครับ ต้องเอาน้องแฟร์ตัวนี้ก่อน โอ้ย เฮ้ยอันดับห่างเลยเหรอคะแนนห่างเลยเหรอ97แต้มเลยนะครับMVP มาครองแล้วนะฮะหลังจากที่ได้อันดับ3ไปตั้ง3ครั้งนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิได้อันดับ3ไป2ครั้งนะฮะจัดไปครับตัวพริ้วๆเนี่ยย่อมได้เปรียบอยู่แล้วครับตัวต่อมาเอาตัวไหนดีเอ่ยเอาซินดี้ดีกว่าครับซินดี้นี่เป็นสาย Vanguard แต่ว่ามีความพริ้วที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าเกมนี้มันมั่วมากนะฮะ ไหนจะต้องคอยหลบคนแล้วต้องมาหลบรถอีกนะครับ เฮ้ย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  ถีบไปดิ หาแตงโมก่อนหาแตงโมก่อนยังไม่ออกมานะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนีมันเล่นผมเหรอ หนี เก่าอ่ะพวกหนีหวดไปดีครับ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันชุลมุนอย่างนี้วะเนี่ย แตงโมลูกแรกมาแล้ว ลูกสองมาแล้ว โอ้ my god เอ้ย ultimate เจอ ultimate เจอ ultimate โอ้ขึ้นมา ขึ้นมาอย่าเพิ่งตาย ถอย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  หนีเอาระเบิดไปดิพวก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว <laughs> เข้าไปตายเฉยเลย ตกไปอันดับ4แล้วเหรอ มามามา โอ้ย เฮ้ยปีเตอร์ตัวนั้นไปไหนเนี่ย นี่เรียบร้อยครับ มาขึ้นอันดับหนึ่งแล้วฮะ เฮ้ยอย่าพุ่งไปดิ <laughs> เฮ้ยไม่น่ากด skill ต่อเลยอ่ะจริงๆมันเป็น combo นะฮะแต่ว่าก็ไม่น่ากดออกไปเลย นี่หวดไปดีครับ โอ้ย ultimate มาเหรอ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปีเตอร์ตัวไหนมันได้วะ โอ้ย หนีหวดไปดิครับ หนีหวดไปดิครับ ปีเตอร์ตัวนั้นปีเตอร์ตัวนั้นปีเตอร์ตัวนั้น นี่บอมระเบิดเข้าไป ไอ้ปีเตอร์ตัวบนมันยังได้อยู่เลยฮะ หนีหวดออกไปก่อน หนีหวดออกไปครับ ฮุกเหรอฮุกเหรอ อยู่ที่สโนว์แล้วนะฮะอันดับหนึ่ง เตะออกไปก่อนรถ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  เฮ้ยบึ้ม เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายเราอยู่อันดับสอง
Run.
เก็บมาเราขึ้นอันดับหนึ่งแล้วพวก เรียบร้อยครับผมได้ที่หนึ่งเฉียดฉิว <laughs> คือสกอร์มัน32-31นะฮะโอ้โหถ้าผมไม่ไปโหนขอบกำแพงเมื่อกี้อะผมตายไปแล้วนะครับนี่ไงแสดงให้เห็นทริคน้อยๆนะครับมันอยู่ตรงนี้นะฮะในการเล่นเกมนะ
Wow!
โอเคเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนก็เล่นจบกันไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะได้อันดับ3ไป2ครั้งอันดับ1 2ครั้งโหมดนี้จากที่เล่นนะครับคือมันแบบชุลมุนวุ่นวายอะไม่ว่าจะเป็นทั้งการโจมตีศัตรูนะฮะหลบการโจมตีแล้วก็ยังมีรถไฟที่ออกมาจากสวนสนุกอีกนะครับต้องคอยหลบแบบหลายอย่างมากนะฮะก็ถ้าหากใครไม่ซีเรียสอยากเล่นขำๆสนุกๆก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับแต่ถ้าใครซีเรียสแบบอยากจะเก็บแต้มในโหมดนี้ไม่แนะนำเลยนะครับถ้าทุกคนดูคลิปนี้แล้วชอบนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับ